กินอันเอียงก็
มันเปรี้ยว
บักอันนั้นไหม
แล้วกินแล้วขั้นปาก
บักข้าวเหนียวเขียวๆอันไหมยิง เขายังพอดีอยู่
น้ำแข็งนี่นะครับ
เข้าพอดี เขาแล้วเข้าพอดีแล้ว
แล้วอาบน้ำไปลอง
พูดไป
พ่อกระเทิน
น้ำลายเป็นตะเลนอยู่แล้ว
ถึงแล้วถึงแล้ว นู่นบอกคนนั้นมาหาของนี่เด้อ บอกน้ำตาลมาหาของนะ
ตอนคืนพักเมื่อยอยู่ประมาณ10 รอบ ผู้ใดก็ <laughs> เราเมื่อยเราเป่าขึ้นไปเราจะไปนั่งถ่า <laughs> มา เราออกกำลังกายอยู่เรื่อย บ่มีเห็ดปวกบ่ บ่มีเห็ดปวกเลยบ่ ตำรวจป้าบ่จับเราบ่ ทำไมไล่บ่เขาเอิ้น มันแซ่บซะบ่คือนอนหน่อยๆนึง ทำไมโจทย์เนี่ยหั่น นอโจทย์นอหยัง
ต้นใหญ่มันตกไม่บ่เนาะ ไก่ออกไก่ออก
เสียงนก